วันพรุ่งนี้ สิบสี่ สิงหาคม ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าด้วยเรื่องของจริยธรรมและคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินจะออกหัวหรือออกก้อย
โอ้โห นี่เส้นทางนี้ยาวไกลมากนะเราพูดตลอดตอนที่คดีของนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
อืม ครับ
สามสิบแปด สามสิบเก้าวัน
อ่า
ก็สุญญากาศก็อยู่ประมาณนี้นะฮะลุงป้อมพลเอกประวิตรเนี่ยรักษาการอยู่ประมาณนั้น แต่ของนายกเศรษฐาเนี่ย
ครับ
ถึงวันนี้นะ แปดสิบสี่วันฮะ
แปด
จนถึงพรุ่งนี้แปดสิบสี่วัน
นี่คุณนับวันเลยนะ
แปดสิบสี่วันฮะ
ยังกับใจบันดาลแรงเลยนะ
โอ้โหนี่สุญญากาศกว่าจะบทจบของสุญญากาศเนี่ย แปดสิบสี่วันวันตั้งแต่ศาลรับคำร้องเนี่ย
เป็น เป็นแปดสิบสี่วัน
ครับ
ที่การเมืองรอ และประชาชนรอแต่นักลงทุนต่างประเทศ
ครับ
คนที่ทำมาค้าขายกับประเทศไทยเขาไม่รอครับ
ครับ
แปดสิบสี่วันนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้จบ
นับจากนี้ฮะ วันที่ศาลรับคำร้อง
อืม
นู่นเอกสารอยู่ข้างบีโอยี่สิบสามพฤษภาหกเจ็ด
สี่สิบสวครับ
นี่
อืม
ยื่นนะซึ่งจะมีการลงมติวินิจฉัยกันในวันพรุ่งนี้
เวลาเก้าโมงครึ่งครับ
นี่หลักการคือต้องประชุมวินิจฉัยก่อนใช่ไหม
อ่าประชุมก่อน
เขียน เขียนเขียนต่างคนต่างท่านเขียนมาแล้ว
ประชุมหารือเพื่อตกผลึกให้ได้แล้วก็ไปนำเสนอและจะแถลงนัดฟังคำวินิจฉัยปั้งเลยอ่านคำวินิจฉัย
ตอนนี้ บ่ายสาม
บ่ายสามโมง
พี่โอนี่ ตุลาการแต่ละท่านก็เขียนตั้งแต่วันนี้ไหมพรุ่งนี้เขียนกันแล้วนะ
เขาเขียนกันแล้ว ตอนนี้ทุกคน
ไม่ใช่นั่งเขียนพรุ่งนี้นะ
ไม่
เขียนไม่เรียบร้อย
เขารับรู้กันแล้วว่าแต่ละคนมีความเห็นกันยังไง
เออ
คราวนี้โอกาสนายกรัฐมนตรีรอดไม่รอดให้มาดูนี่
ต้องดูย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบสามพฤษภาวันที่ลงมติอ่ะ
ศาล
ตอนนั้น
ศาลรัฐธรรมนูญมีทั้งหมดเก้าท่าน
ครับ
มาจากฝั่งศาล
สาม
ศาลสถิตยุติธรรมศาลปกครอง
อืม
มาจากนักรัฐศาสตร์มาจากนักกฎหมาย
เออ
นะครับมาจากฝั่งสังคม
เออ
นี่ รวมตัวกันเป็นเก้าองค์เก้าองค์รอบแรกวินิจฉัยเรื่องนี้แปดต่อหนึ่ง ไม่รับคำร้องมีเสียงข้างน้อยหนึ่งเสียงไม่รับคำร้องครับบอกว่า
คำร้องของคุณวิชิตที่บอกได้ลาออกไปแล้ว
ของ ใช่คุณวิชิตลาออกไปแล้ว แต่แปดเสียงรับคำร้องครับ
เออ
หนึ่งเสียงที่ไม่รับคำร้องคืออุดมสิทธิวิรัตธรรม
ครับ
ต่อมารับคำร้องไปแล้วเนี่ยคำร้องของคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยที่บอกว่า ว่าด้วยเรื่องคุณสมบัติมีมติเท่าไหร่
หกต่อสามรับคำร้อง
หกต่อสาม
เอาละสิตั้งแต่วันนั้นต้นมา
หกคนรับคำร้องสามท่านไม่รับคำร้อง
ครับ
สามท่านที่ไม่รับคำร้องคือใคร
ท่านประธาน
ท่านประธานนครินทร์เมฆไตรรัตน์อุดมรัฐอมฤตสุเมธลอยกุลเจริญครับ
ครับ
ฝั่งที่สาม ฝั่งที่หกนี่
พอพอถามก่อนว่ารับไม่รับเนี่ย
เออ
ก็ต้องไป step ที่สองเมื่อรับแล้ว
ถูก
step ที่สองก็เหมือนกรณีพลเอกประยุทธ์อะ
อืม
แล้วเมื่อรับแล้วเนี่ยจะหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
เออ
นี่
เสียงออกมาเสียงข้างน้อยสี่เสียงครับ
ห้าต่อสี่ไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกเศรษฐาก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อมาได้
ห้าท่านบอกว่าไม่หยุดสี่ท่านบอกว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
เสียงข้างน้อย นี่
ท่านปัญญาอุชาชนท่านอุดมสิทธิวิรธรรมท่านจีรนิติหวานนท์ท่านวิรุณแสงเทียนครับ
ปัญญา ท่านอุดม จิรนิติ ที่เอาตรงนี้มาให้ดูเนี่ยเพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่จะเชิงวิเคราะห์บางส่วนได้
ครับ
แน่นอนครับวันนี้ประชุมคอรอมอนายกยังประชุมปกติอยู่นะครับ
อืม
ผู้สื่อข่าวย่อมถาม
อ่า
ถึงวันพรุ่งนี้คดีสำคัญมีคำตอบจากนายกรัฐมนตรีครับ
ยังไม่ได้คุยผมจะมอบให้ทางท่านเลขาธิการนายกนายแพทย์พรหมินทร์ไปรับฟังแทนครับผมภารกิจมีตอนบ่ายเต็มเอียดเลยครับ
ท่านนายกมีแผนสำรองไหมคะหากสุดท้ายแล้วไม่ได้เป็นนายกต่อไป
ไม่ได้ไม่ได้คุยครับอ๋อไม่ได้คิดเลยครับเรื่องนี้ไม่ได้คิดครับ ให้มันเกิดขึ้น
เป็นไง
ท่านนายกรัฐมนตรีพูดชัด
ส่งใครส่งใครไปฟังพรุ่งนี้
ไม่มีแผนสำรองไว้ใดๆทั้งสิ้นแต่พรุ่งนี้ส่งตัวแทนคือหมอพรหมินทร์เลิศสุริยเดชเลขาธิการคณะรัฐมนตรีไปเป็นหัวหน้าทีมรับฟังหมอพรหมินทร์เป็นหนึ่งในพยานด้วยนะ
เลขา แล้วก็นายกบอกว่าพรุ่งนี้ผมอะไรนะคิวเอียด
คิวเอียด
กำหนดการเอียดเอียดไหนบ้างพี่โอให้ดูเอียดไหนบ้าง
นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่พรุ่งนี้คิวเอียดอย่างเดียวนะวันก่อนคิวเอียดเลยนี่มาดูคิวนายกรัฐมนตรีครับที่บอกไม่มีแผนสำรองเลยลงพื้นที่หนักหน่วงมาก
สิบสี่สิบห้า
สิบสี่
สิบสี่สิบห้า
สิบสี่ สิบห้าลงพื้นที่เชียงใหม่
เออ
สิบเจ็ดลงพื้นที่ปทุมธานีนครนายกสระบุรีติดตามเรื่องธุรกิจการท่องเที่ยว
ครับ
สิบแปดชัยนาทสิงห์บุรีและอ่างทอง
เออ
ติดตามการระบายน้ำสิบเก้าปทุมธานีดูผังกั้นน้ำและคลองแม่น้ำลงพื้นที่อยุธยาดูนิคมอุตสาหกรรม
ไอ้นครนายกตรงนี้ปทุมนครนายกมีประชุมสัญจรได้ปะ
ใช่ใช่ใช่ประชุมสัญจรด้วยมีคอรมอสัญจรที่อยุธยาวันที่ยี่สิบไง
อ๋อสัญจรต่อเนื่อง
ยี่สิบเอ็ดลงพื้นที่จังหวัดตากดูเรื่องปัญหาคอลเซ็นเตอร์ที่ตัดสายตัดสัญญาณ ลากสายข้ามประเทศ
นครนายกต้องไปล่องแก่งด้วยนะตอนนี้ผู้ว่านครนายกก็ซ้อมแล้ว
อ่า สมลองเก่ง
แต่นายกไม่แน่ใจซ้อมหรือยัง
ยี่สิบสองเชียงรายติดตามปัญหาแก๊งเซ็นเตอร์
นี่
คอลเซ็นเตอร์เหมือนเดิมและยาเสพติด
เออ ครับ
ยี่สิบสามลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
กลับมาเชียงใหม่อีกอ๋อเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า
พี เอ็ม สองจุดห้า
ซึ่งช่วงท้ายๆเนี่ยจะแรงขึ้นเรื่อยๆไง
อ่า สามสิบเอ็ดลงพื้นที่นครพนมและบึงกาฬ
บึงกาฬ โอ้โห
คุณดูคิวสิ
นี่ทั้งเดือนเลยนะจบนี่สามเอ็ด
ทั้งเดือนถึงบอกว่าไม่มีไม่มีแผนสำรองเลยเพราะยังทำหน้าที่บริหารแต่ถ้า นายกรัฐมนตรีถูกตัดสินจากศาลว่าไม่รอดปัญหาคิวต่างนี้หยุดเลยครับ
ครับ
ตอนนี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน
ครับ
มีสองแนวทาง
มีสองฉากทัศน์นะครับถ้ากรณีฉากทัศน์แรกรอดเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนายกต่อถามว่ามิติทางการเมืองหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม อ่า โอ้อันดับแรกหลังจากรอดทำงานต่อไปขับเคลื่อนให้เต็มรูปธรรมปิดการขายให้ได้และปรับคอรมอครับ
โอ้โห ซึ่งตอนนี้ก็บอกนายกรอดสิ่งที่จับตาทางการเมืองที่ร้อนแรงที่สุดเนี่ยคือการปรับคอรมอนะและการปรับคอรมอครั้งนี้คิดว่าไม่ธรรมดาเด็ดขาดครับ
อ่า เพราะจะมีการปรับแล้วจะมีการเปลี่ยนพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่เป็น question ใหญ่
เออ
เป็น question ใหญ่สายป่าสายประชาธิปัตย์จะเข้าสลับกันหรือเปล่าไม่มีใครรู้รู้แต่ว่าที่ไหนมีควันที่นั่นมีไฟครับ
แน่นอนครับนั่นมิติทางการเมืองมิติทางเศรษฐกิจถ้าไปต่อเนี่ยโครงการดิจิตอลวอลเล็ตก็เดินต่อเขาไปไทม์ไลน์เดิม
อืม ครับ
ก็จะสร้างความเชื่อมั่นในภาคธุรกิจ
อ่า
ฟื้นเศรษฐกิจฐานรากปรับโครงสร้างหนี้โครงการแลนด์บริดจ์เดินหน้าต่อ
อืม
Entertainment Complex ก็เดินหน้าต่อนี่ถ้ารอดนะ
รอดและ
มันจะเป็นแบบ
ก่อนก่อนถึงต้นนี้จะมีการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการวางคน put the right man to the right job หรือเปล่าไม่มีใครรู้แต่แทบทุกกระทรวงและหน่วยงานครับ
ครับ ครับ
เพราะแนวทางของนายกรัฐมนตรีตอนนี้เขาบอกว่ารอดไม่รอดไม่รู้แต่เตรียมการสิ่งเหล่านี้กันไว้เรียบร้อยและถามว่าโอกาสนายกรัฐมนตรี
ครับ เออ
เออ
แต่ถ้าล่วงก็มีโอกาสมีโอกาสแบบนี้
ถ้าล่วงอะ ถ้าล่วงปุ๊บรองนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่ง คุณ
ภูมิธรรม
ภูมิธรรมเวชยชัยจะทำหน้าที่ทันทีไม่มีประเภทว่ารักษาการไปก่อนนะเพราะรอบนี้เขาร้องว่าด้วยจริยธรรมนายกรัฐมนตรีที่เป็นคุณสมบัติส่วนตัว
รักษาการ เออ
เออ ต่อมาถ้าล่วงล่ะ
ครับ
โอ้ ล่วงมันจะมีปัญหาทันทีเลย
เออ
หมอคุณภูมิธรรมรักษาการไม่พอต้องเสนอคนใหม่ให้โหวตกัน
ใช่
หรือไม่ก็ต้องประกาศยุบสภา
เขาบอกว่ารักษาการนายกเนี่ยมีอำนาจเหมือนนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นสามารถดำเนินการได้และแน่นอนครับตอนนี้ก็บอกว่าข้อมูลนายกเนี่ยสู้สิทธิ์วเนี่ยอย่างน้อยข้อมูลที่พยานตอนนี้ส่งไปคือหมอพรหมินทร์กับอาจารย์ธงทองจันทรางสุขนะฮะ
ใช่ อืม เออ
นี่ที่ส่งไปนะ
ส่งสองสองท่าน
ครับ
ท่าทีเป็นมิตรทั้งสองท่านอธิบายสบายสบาย
ใช่
นะก่อนหน้านี้ก็ส่งข้อมูลกันไปเรียบร้อยแต่สองคนนี้แหละครับจะเป็นคนไปรับฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่สิบสี่เวลาห้าโมงเขาบอกว่าตอนนี้ โอกาส นายกรัฐมนตรีระหว่าง ห้า สี่
ครับ
ห หกสามและเจ็ดสองเลขวิ่งอยู่สามตัวนี้ณเวลานี้นะ
ก็บอกว่าโอกาสที่มากสุดตอนนี้ต้องบอก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือหกสาม
คือ
และมาจากไหนมาจากสามกลุ่มนะฮะ
อ่า
สาม สาม สาม
เอาเอา
และ สาม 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 เนี่ยจะนำไปสู่อะไรครับ
อ่า ใช่
สาม สาม สาม
สาม
จะนำไปสู่ หกสาม
หกสามครับ
<laughs> ส่วนจะมาจากไหน
ดูดีๆนะสามนี้ฝั่งนี้ นี่ฝั่งรัฐศาสตร์ฝั่งนิติศาสตร์และฝั่งศาล ฝั่งนี้ นะเป็นฝั่งศาลฝั่งสังคมและฝั่งศาลปกครอง
อ่าอันนี้ฟัง
ฝั่งนี้อันนี้ฝั่งศาลสถิตยุติธรรมเลยศาลสูงเลย
เออ
เออ
คือแบบนี้นะฮะโครงสร้างจะเป็นแบบนี้แหละครับสาม สาม สามแต่สาม สาม สามบทจบน่าจะลงก็บอกโอกาสมากที่สุดพรุ่งนี้ที่ได้ลุ้นเลขวิ่งก็คือ หก สามแต่ไงแล้วแต่ฮะ
ยกเว้นยกเว้นความผันแปรบางอย่างมันจะแปลเปลี่ยนไปอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
จะเจ็ดสองหรือไม่ไม่มีใครรู้แต่เขาบอกว่าโอกาสรอด สูงกว่า